ตัวแทนประเทศไทยทั้งสองท่าน
ค่ะ
ถามความรู้สึกก่อนเลยมิเชลเป็นไงบ้างคะ
ค่ะ ต้องบอกว่าเชลตื่นเต้นมากๆค่ะ แล้วก็ไม่คิดไม่ฝันจริงๆว่าจะได้มาอยู่จุดนี้ค่ะ เพราะว่าตอนที่เราประกวดแกรนด์ไทยอะค่ะ ก็ไม่คิดว่าตัวเองจะได้ส่งออก แล้วก็ดีใจมากๆ แล้วรู้สึก complete ในการประกวดในไทยแล้วอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอเราได้รับเกียรติเนาะ แล้วก็ทางผู้ใหญ่อะค่ะเห็นถึงความสามารถ เราก็รู้สึกว่าเราก็ต้องทำให้เต็มที่ในการไปประกวดครั้งนี้เหมือนกันค่ะ
เราคิดว่าตัวเองถูกจริตอะไรตัวแมนด้าถึงได้ส่งออกครับเขาบอกว่าเขาถูกจริตแล้วเธอมีเสน่ห์
จริงเหรอคะ คือต้องบอกว่าเชลอะตอนประกวดแกรนด์ไทยเชลก็ตั้งใจว่าจะเป็นตัวของตัวเองมากๆในการประกวด ทีเนี้ยค่ะ ตอนที่เชลรู้ว่าเป็น Miss Supra ใช่ไหมคะ เชลก็ไปอ่านคอนเซ็ปต์ของเวทีแล้วรู้สึกว่าสิ่งที่เขาชอบเลยก็คือการเป็นตัวของตัวเองเช่นเดียวกัน แต่ทำเป็นตัวของตัวเองแล้วทำอะไรเพื่อสังคมต่อ อันเนี้ยค่ะ เชลเลยมองว่าคอนเซ็ปต์เวทีตรงกับเรา เราก็เลยตบปากรับคำกับผู้ใหญ่ด้วยว่า คิดว่าถ้าเป็นเวทีเราน่าทำได้ดีเหมือนกัน แล้วพี่ด้าเองก็คงเห็นถึงความแบบเป็นจริตเรา ก็คิดว่าน่าจะพอไปสู้ได้อยู่แบบนี้ค่ะ
อืม
เอ้ย
ถามความรู้สึกไหนด้วยอ่าไหนรู้สึกยังไงบ้างพอได้เป็น
ไหนด้วยเป็นไงบ้าง
ครับ
ตัวแทนครับ
ก็รู้สึกดีใจนะครับ ดีใจมากๆที่ได้รับโอกาสในครั้งนี้ในเหมือนเชลเลยครับที่เรารู้สึกว่าเราปิดเราอิ่มตัวกับการประกวดไปแล้ว
ค่ะ
แต่กลายเป็นว่าพอผู้ใหญ่ทักมา มันเหมือนจุดประกายเราอีกครั้งหนึ่งรวมถึงการ
ค่ะ
support จากพี่ๆด้วยครับ มันจุดประกายในตัวนั้นอีกครั้งหนึ่งแล้วรู้สึกว่า
ค่ะ
นายอยากจะทำเต็มที่เขาไม่ได้ถามเลยครับว่าเราพร้อมไหมเขาถามว่าเราอยากไปไหม
ค่ะ ใช่
คำว่าอยากเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่า
ค่ะ
มีไฟเหรอ
ใช่มีไฟเราก็กระหายมันอีกครั้งหนึ่งครับ
แต่คุณนายก็เหมือนว่าเคยประกวดที่เวทีนี้มาก่อนเนาะ
ใช่ครับผม
ใช่แล้วเป็นยังไงบ้างครับความสำเร็จมันเกิดขึ้นกับเราแล้วอะไรอย่างเงี้ยได้เป็นตัวแทนประเทศไทยด้วย
โอ้มันแบบมันตื้นตันวันแรกยังยังถามตัวเองอยู่เลยว่า
ค่ะ
มันใช่เราจริง ๆ หรือเปล่า
อืม
ใช่ไหมเหมือนเชลที่ก็ถามตัวเองว่ามันใช่เราจริงๆเหรอเนี่ยถึงขั้นต้อง
ใช่ค่ะ ใช่เราไหมนะ
confirm กับทีมว่าเลือกผมจริงๆใช่ไหมครับผมจะได้ลางานเลยอะไรเงี้ย
โอ้
เพราะเป็นการลางานที่ด่วนมากครับ
คิดว่า อ๋อทานที่สุดนะ
<laughs>
พอได้รับเลือกแล้วทั้งคู่กดดันไหมคะ
จริงๆถ้าเชลนะคะตอนแรกอะเชล
อืม
ตอนที่คุยเสร็จอะค่ะยังไม่กดดันเลย เพราะว่าบอสค่อนข้างแบบบอกเชลว่าให้เชลแบบสบายๆเป็นตัวของตัวเองได้เลย แต่ว่าพอหลังจากที่เราเริ่มมีข่าวไปอะค่ะ
เออ
พอเริ่มเริ่มกดดันละ
มีดราม่าใช่ไหมครับ
ด้วย ด้วยความที่แบบมันมีสายสะพายไทยแลนด์ด้วยล่ะค่ะ แล้วเราก็เพิ่งได้เข้ามาสู่วงการนางงามอะค่ะ เชลอาจจะไม่รู้ว่าความกดดันตรงนี้มันมากน้อยแค่ไหน แต่ตอนนี้ค่ะก็กำลังเรียนรู้ไปพร้อมๆกับทุกคนนะคะ ก็นางงามมือใหม่ค่ะ แต่บอกแล้ว performance ไม่ใหม่ค่ะ
เอ้ย
ยังกดดันอยู่ไหมเชียวเพราะก่อนหน้านี้เรามีดราม่าเกิดขึ้นมาเรื่องการแบบว่าเราไม่ตรง taste กับเวทีซุปเปอร์
แม่แม่แม่ลองดูใหม่
เอ้
คือตอนแกรนด์ไทยอะค่ะอาจจะพอกตัวขาวไปนิดนึงนะคะ
ย
แต่ว่าเออเป็น Supra เนี่ยจริงๆต้องบอกว่า taste ของคนมงแต่ละปีของ Supra ค่ะ เท่าที่เชลดูคือเขาไม่ได้มี taste ตายตัวค่ะ แล้วก็เชลรู้สึกว่าเอ่อแต่ละปีเขามีจุดที่มันแตกต่างกัน ซึ่งเราก็ต้องไปดูว่าอย่างปีเนี้ยเราจะตรงโจทย์ตอบโจทย์เขาไหมด้วยค่ะ เชลก็จริงๆไม่ได้ซีเรียสกับว่าตรง taste ไม่ตรง taste นะคะ จริงๆเครียดกับกับการที่ว่าอยากจะ represent Thailand ให้ออกมาดีที่สุดมากกว่านะคะ
พอมีเสียงวิจารณ์แล้วแบบเราไม่ตรง taste คำนี้มันทิ่มแทงใจหรือกำลังใจเรายังไงบ้าง
ค่ะ แม่จริงๆบ้านหนูดีใจ ดีไม่บอกว่าหนูไม่สวย
อ๋อ
จริง
<laughs>
คือบอกว่าไม่ตรง taste ไม่เท่าไหร่ ถ้าบอกไม่สวยเนี่ยเครียดอยู่
อืม
แต่พอบอกเออไม่ตรง taste ยังเข้าใจได้ค่ะ เข้าใจได้เพราะแต่ละเวทีมีความสวยแบบเอ้ยหรือว่า taste แตกต่างกันอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าไม่ได้บั่นทอนเรื่องของความมั่นใจของเราลงเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ไม่ได้บั่นทอนค่ะ เพียงแต่ว่าเรากดดันตัวเองอยู่แล้วเนาะ แล้วก็อยากให้เหมือนทุกคนที่เชียร์ค่ะ เชียร์สายสะพายไทยแลนด์ แล้วก็สิ่งที่เชล ตั้งใจคืออยากทำให้เต็มที่ที่สุดมากกว่าค่ะอืม
ตัวไนท์เองก็เหมือนจะมีวิจารณ์ในแง่ลบว่าเราเหมือนว่าแบบว่าอายุอะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างจะอะไรเงี้ยเรารู้สึกยังไงบ้างครับ
ตอนแรกนะครับในกดดันอย่างเดียวคือเรื่องเวลาครับแต่ว่าพอโดนวิจารณ์อะไรออกไปเรารู้สึกว่าเราทำให้เต็มที่ทำทุกวันอย่างเต็มที่ดีกว่าเรามีความแบบจากอาชีพที่ไนท์ทำอะครับมันมีความ
อืม ค่ะ
nice ความ kind อยู่แล้วเชื่อว่าเราเอาสิ่งนี้เข้าไปสู้ครับเรื่อง taste ไนท์มองว่ามันปรับเปลี่ยนได้
ค่ะ
อยู่ที่ว่าเราจะเอาชนะใจเขาได้หรือเปล่า
นี่ใช่
แสดงว่าความหวังไปพร้อมความหวังใช่ไหมเสียง
ค่ะ
ใช่ครับ
วิจารณ์ไม่ได้มีผลกับสิ่งที่เราจะไปทำ
ค่ะ
มันยิ่งทำให้เราต้อง up เนาะเออ
ต้อง เนาะ up ตัวเองคือต้องบอกว่าการประกวดนางงามอะเชลมองว่ามันเป็นการพิสูจน์ตัวเองอยู่ตลอดอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ตอนนี้มันเหมือนกับว่าเราต้องไปพิสูจตัวเองใหม่อีกในเวทีนานาชาติเพราะว่าอันนี้มันเหมือนกับว่าอย่างนางงามนางงามแฟนนางงามไทยค่ะเขารู้แล้วว่าเราประมาณนี้แต่แฟนนางงามเมืองนอกค่ะเขาไม่ได้รู้ว่า
ครับ
performance เราเป็นยังไงยิ่งเราแต่งตั้งไปด้วยค่ะเขาอาจจะไม่ได้ติดตามแบรนด์หรือติดตามพี่ไนท์มาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเชลมองว่าเนี่ยพอเราไปอยู่ตรงนั้นนะเราก็ต้องทำ
อืม
performance ใหม่ให้เขาเห็นแล้วก็พิสูจน์ตัวเองกับชาวโลกด้วย
พอโดนแต่งตั้งแล้วแต่ละคนเหมือนมีคิวงานกันอยู่แล้วอย่างตัวไนท์เองบินด้วยมิเชลทำธุรกิจด้วยตอนนี้ยังไงครับเอาตัวมิเชลก่อนเคลียร์งานได้ไหมครับ
ค่ะ เอาตรงๆเลยใช่ไหมคะ
เออ
ตรงๆเลยก็คือ <laughs> จริงๆก็ค่อนข้างฉุกละหุกแล้วก็อย่างที่เชลบอกค่ะว่าการเป็นนางงามมันมีเบื้องลึกเบื้องหลังกว่านั้นบางทีคือมันขึ้นอยู่กับความพร้อม
อืม
มันไม่ใช่ความพร้อมเรื่องความสวยงามอย่างเดียวนะคะมันเป็นความพร้อมหลังบ้านเราด้วยทีเนี้ยค่ะสิ่งที่เชลทำได้คืออย่างธุรกิจอะก็โชคดีที่หุ้นส่วนเข้าใจแล้วก็ที่ร้านเนี่ยก็ก็ฝากร้านที่ไทยด้วยนะคะร้านคาสซีนะคะไหนๆก็ไหนๆเราก็ฝากไปช้อปปิ้งที่ร้านหน่อยนะคะเป็นกำลังใจให้เชลตลอดหนึ่งเดือนที่ไม่อยู่ค่ะ
เออ
ครับ
แล้วไหน
ค่ะ
คุณไนท์นะครับ
ล่ะคะ
อย่างไนท์เองก็
พักบินเลยไหมครับ
ทักหาแผนกลูกเรือก่อนเลยครับต้องขอบคุณแอร์เอเชียนะครับที่ให้โอกาสตลอดไม่ว่าไนท์จะไปประกวดเวทีไหนก็คือ
อืม
support วันหยุดให้เลยเต็มที่ครับก็คือรู้รู้สึกว่าพอเราส่งเมลแล้วเราได้รับเมลตอบมาว่า
โอ้ย ค่ะ
congratulations อ่ะเอ่อ we proud of you เลยเรารู้สึกแบบมันดีใจมากครับ
ค่ะ โอ้
แล้วหลังจากนั้นก็เรื่องวีซ่าเรื่องชุดเรื่องทุกอย่างเนาะที่เราจะต้องเตรียมตัวคือมันค่อนข้างแบบกดดันเรื่องเวลานิดนึง
ค่ะ อืมใช่ค่ะใช่
แต่เชื่อว่าเราจะค่อยๆคิดแล้วก็วางแผนทำออกมาได้ดีแน่นอนครับ
แต่ไนท์บอกว่า
ครั้งนี้พี่ครั้งนี้พี่เชลบอกว่าหวังมงเลย
ค่ะ
หวังสร้างประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่งให้เมืองไทย
ก็อยากคว้ามงสองเหมือนกันค่ะ
อ่าความพร้อมเราตอนนี้พอเป็นจุดระหุกทุกอย่าง
ค่ะ จริงๆอะค่ะความพร้อมมาเชลมองว่ามันเป็นใจที่อยู่หน้างานด้วยนะคะส่วนหนึ่งคือความพร้อมเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของชุดเสื้อผ้าหน้าผมแล้วก็ลุคที่เราวางไปแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอะเชลมองว่าเราไปอยู่ตรงนั้นอะหน้างานสำคัญที่สุดเพราะว่าเราจะไปเจอกับอะไรเราจะ
อืม
handle หรือว่า manage กับหน้างานได้ยังไงบ้างค่ะอืม
แสดงว่าไอ้ที่เราบอกว่าเมื่อกี้หวังมง
ค่ะ
แบบไม่เผื่อใจเลยใช่ไหมคะ
<laughs> จริงๆต้องบอกว่ามันเราประกวดนะคะเราก็อยากชนะอยู่แล้วค่ะแต่
อ่า
ใช่
สิ่งสำคัญกว่านั้นคือประสบการณ์เพื่อนๆตอนนี้เชลมีเพื่อนประมาณห้าประเทศแล้วนะคะ
เออ
ก็พยายาม make friends ไปเรื่อยๆอยู่ค่ะตอนนี้พยายามหาเพื่อนเพราะกลัวไม่มีเพื่อนในกองค่ะใช่
เออ
แล้วคุณไนท์ล่ะครับความพร้อมเราขนาดไหนครับ
ครับความพร้อมในก็คือ ต้องว่าตอนนี้เราก็พยายามเรียนเดินพูดอุดรอยรั่วที่เราเคยมี
อืม ค่ะ
นะครับเอาจริงความพร้อมมันมันอยู่ที่ใจด้วย
ใช่
พอใจเราพร้อมเราทำทุกอย่างได้ ตอนนี้ในพยายามแบบช่วย support ทีมทุกอย่างที่เรามีอะไรเงี้ยครับอย่าง
ค่ะ
วิดีโอแนะนำตัวเลยพยายามคิดขอคิดทำเองทำสคริปต์เองเนี่ยครับเพื่อให้เขาได้เห็นว่านี่คือสิ่งที่มาจากใจเราจริงๆ
อืม
เห็นว่าการประกวดครั้งนี้สำคัญกับไนท์มากถือว่าเป็นของขวัญของคุณพ่อด้วย
ใช่ครับก็คือเป็นของขวัญวันเกิดให้คุณพ่อด้วยครับ รู้สึกว่าครั้งแรกอ่ะขอวันหยุดเพื่อจะกลับบ้านไปวันเกิดคุณพ่อครับแต่พอมีการประกาศขึ้นมาแล้วมีงานแถลงข่าวก็เลยบอกคุณพ่อ
อา
คุณพ่อบอกว่าสนับสนุนเต็มที่เชื่อว่าลูกจะทำได้แน่นอนบางทีแบบลูกอาจจะสร้างประวัติศาสตร์ก็ได้ใครจะไปรู้
ใช่
อยากได้อยากได้ตำแหน่งเหมือนกันไหมครับเพราะว่าอยู่
แล้ว
ใช่ครับ
ที่ไทยเราก็จะได้แค่แต่งตั้งแล้วก็
ใช่ครับ
สำหรับครั้งนี้
จริงๆจริงๆในโดนแต่งตั้งมา สองถึงสาม เวทีแล้วนะครับ
โอ้
แสดงว่าผู้ใหญ่เขาน่าจะเห็นศักยภาพหรืออะไรบางอย่างก็รู้สึกว่าเราทำให้เต็มที่แน่นอนครับจริงๆคำว่าแต่งตั้งมันก็มีความกดดันอยู่เล็กๆอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับ
ว่าแบบมันไม่ได้ประกวดมาแต่จริงๆมันมันมีนัยสำคัญอยู่แสดงว่าผู้ใหญ่เห็นถึงความพร้อมบางอย่าง
ค่ะ ค่ะ
ในตัวเราและเชื่อว่าเราจะทำได้และเชื่อว่าพี่ๆก็เชื่อเหมือนกันว่าพวกเราสองคนจะทำได้
เพื่อนๆคอย
ใช่
support กันไหมครับ
โอ้สุดๆครับ
เพื่อนๆเรา
อย่างเพื่อนๆ เอ็ม ไอ Thailand ก็คือถามตลอดว่าอยากให้ช่วยอะไร support ตรงไหน
อืม
นะครับก็เหมือนเพื่อนๆของ
ใช
ฝั่งเชลก็คือแบบพอเราเห็นอย่างเงี้ยพอเรามาได้สัมผัสเรารู้สึกว่ามันอบอุ่นมากๆครับเหมือนเราไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวอะ
่ ค่ะ ค่ะ ใช่
ทุกอย่างเรามีทีมเรามีเรามีกองเรามีเพื่อนๆที่แบบหันไปทางไหนก็มีคนช่วยตลอด
ค่ะ ใช่
ต้องต้องใช้ตัวช่วยไปบนบานศาลกล่าวที่ไหนไหมคะเสริมกำลังใจ
สายมูกันไหมพวกเราสอง
อ่า
มูก็ตอนนี้ตอนนี้ใช่
นิดนึงอะ
ตอนนี้ ตอนนี้ต้องเริ่ม เริ่มไล่ ไล่คิดอยู่เหมือนกันค่ะ เพราะว่าลำพังเตรียมชุดยังไม่ทันเลย มูนี่
ใช่
นี่ตอนแรกฝากเบลมูอยู่เหมือนกันค่ะ
เราต้องไปมูเองสิ
ใช่ เอาแล้วไม่มูเหรอ
อันนี้เราให้คะแนน
ค่ะ
เอาฝาก
ความพร้อมของเราทั้งคู่กี่เปอร์เซ็นต์ครับตอนนี้
ตอนนี้ต้องบอกว่าด้วยระยะเวลาเนาะถ้าเรื่องอย่างอื่นเราวางไว้ก่อน
อืม
เราใจเราพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนค่ะ
ใช่ครับใจร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ค่ะ
แน่นอน
ครับ
อ่าฝากเชียร์ติดตาม
ฝากแล้วกัน
ค่ะไปไหนเลย
ทั้งสองคน
โอเคครับก็ยังไงก็ฝากติดตามพวกเราสองคนนะครับในมิเชลนะครับ
ค่ะ
Miss and Mister Supranational Thailand สองพันยี่สิบห้า นะครับพวกเราสองคนจะทำให้เต็มที่และเชื่อว่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ทุกคนแน่นอนครับอย่างที่ทุกคนเห็นพวกเราก็เซอร์ไพรส์ตั้งแต่ตอนแรก
ค่ะ ใช
ไม่ใช่ทุกคน่เซอร์ไพรส์เราก็เซอร์ไพรส์เหมือนกัน
เออ ใช่ค่ะ งั้นก็ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับการแข่งขันที่โปแลนด์นะคะทุกคน
อืม
final ยี่สิบเจ็ด แล้วก็ ยี่สิบแปดนะคะมิถุนายนนะคะ
ถูกต้องครับ ของเชลจะเป็นยี่สิบเจ็ดของไนท์จะเป็นยี่สิบแปดครับ
ยี่สิบเจ็ดค่ะ ค่ะ
จะบินไปพร้อมกันไหมครับหรือว่าต่างคนต่างบิน
ต่างคนต่างบิน
ของผู้หญิงจะเข้ากองก่อนนะครับ
อ๋อโอเค
ใช่
ยังไงก็ฝากเชียร์น้องด้วย
อ่า
เดี๋ยววันนั้นพี่จะไปส่งนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปก่อนค่ะ
ได้ครับโอเคขอบคุณ
โอเคขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ